นานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า บทที่ห้าร้อยเก้าสิบสาม เธอมองดูเส้นที่ถังซานวาดอย่างตั้งใจ เช่นเดียวกับราชาปีศาจนกยูงความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับพลังวิญญาณดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นและเปลี่ยนแปลงไป เมื่อผู้คนจากหอการค้าหลิงซีนำสิ่งที่ถังซานกำหนดมาให้วงกลมเวทมนต์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตรก็ปรากฏขึ้นบนพื้นห้องนั่งเล่น สิ่งที่ถังซานต้องการคือโลหะและอัญมณี หลังจากได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วเขาก็ตัดโลหะและอัญมณีเหล่านี้แล้ววางลงในวงกลมเวทมนต์บนพื้น โมเสกก็ได้รับคำสั่งเช่นกันแอลมันยังต้องการการซึมซาบของพลังสายเลือดและพลังทางจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่ฝังอัญมณีหรือโลหะพลังงานของวงกลมเวทมนต์จะเปลี่ยนไป ดังนั้นราชาปีศาจนกยูงจึงต้องเสริมพลังของบาเรียแยกเพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานของวงกลมเวทมนต์รั่วไหล แสงสีเงินลอยขึ้นมาในวงกลมเวทมนต์ ในที่สุดราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่อดไม่ได้ที่จะถามว่าหลังจากที่เรา teleport ไปแล้ว วงกลมเวทมนต์นี้จะยังคงอยู่หรือไม่ ถังซานส่ายหัวและกล่าวว่า ไม่นี่เป็นวง teleport ครั้งเดียวเรา teleport ออกไปแอลมันจะถูกทำลาย แม้ว่าคนที่สกัดกั้นเราจะเป็นขุมพลังระดับจักรพรรดิส่วนใหญ่พวกเขาจะใช้จิตวิญญาณของพวกเขา ความรู้สึกที่จะขวางทางบรรพบุรุษ พื้นที่กว้างใหญ่นอกสนามการปิดล้อมระดับนี้ทำได้เพียงสัมผัสถึงการจากไปของเรา และไม่สามารถหยุดมันได้อย่างมากที่สุดหลังจากค้นพบแล้วพวกเขาจะไล่ตามเราโดยเร็วที่สุด และยิ่งเรา teleport มากเท่าไหร่ ยิ่งกำจัดพวกมันไล่ล่าได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วถามว่าวงกลมเวทมนต์นี้จะกลายเป็นวงกลมเวทมนต์ทั่วไปที่แข็งตัวได้หรือไม่ ถังซานกล่าวว่า หลังจากการวิจัยสามารถยืนยันได้เท่านั้น ฉันต้องการวัสดุเพิ่มเติมสำหรับการวิจัย นอกจากนี้การเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งจะใช้วัสดุจำนวนมาก หากในอนาคตมีวัสดุเพียงพอบวกกับพื้นที่เพียงพอสำหรับการจัด teleport ขนาดใหญ่พิเศษ วงกลมแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะส่งตรงจากเมืองเคอรี่ไปยังลานบรรพบุรุษก็ตาม ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกว่าความรู้ความเข้าใจของเขาถูกโค่นล้มไปบ้าง ในฐานะผู้ควบคุมพื้นที่และปรมาจารย์ของเผ่าปีศาจนกยูง เขามั่นใจอย่างยิ่งว่าแม้แต่บรรพบุรุษของเขา จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ ก็ยังประสบปัญหาในการทำเช่นนี้ ความรู้เกี่ยวกับอวกาศที่ชายหนุ่มคนนี้ครอบครองอยู่นอกเหนือความรู้ความเข้าใจของเผ่าอสูรนกยูง ชูร่าแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าเธอได้รับพลังจากเลือดของเผ่าอสูรนกยูงได้อย่างไร แต่ตราบใดที่คุณสามารถกลับมาอย่างปลอดภัยในครั้งนี้ ฉันจะให้ตัวตนของเผ่าอสูรนกยูงแก่คุณ ข้าจะตั้งหน้าตั้งตาขอบคุณท่านเจ้าเมืองข้าไม่ต้องการตัวตนใดๆข้าจะเพียงพอที่จะเป็นหัวหน้ายามของเหมยกงจือถังซานกล่าว เขาขว้างอัญมณีหกออกมาพร้อมกันและตกลงบนหกมุมของวงกลมเวทมนต์ทันใดนั้นแสงสีเงินก็สว่างจ้าทำให้ทั้งห้องกลายเป็นสีขาวเงิน เข้าสู่การต่อสู้ถังซานตะโกนด้วยเสียงลึกราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่และเหมยกงจือรีบเข้าไปในวงกลม ถังซานทำให้ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ยืนอยู่ตรงกลางวงเวทและพูดกับพวกเขาว่าเราจะเข้าไปในวงกลมเวทมนต์ด้วยกันในภายหลังและอัดฉีดพลังแห่งเลือดเข้าไปนี่คือวงกลม teleport ทิศทางครั้งเดียวจะ teleport ได้ไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับเราพลังที่ถูกฉีดเข้าไปในสายเลือดมากแค่ไหนหากเหมาะสมมันสามารถขยายได้สองหรือสามเมืองใหญ่ การข้ามสองหรือสามเมืองหลักหมายความว่าพวกเขาสามารถข้ามระยะทางระหว่างศาลบรรพบุรุษและเมืองเคอรี่ได้โดยตรงหนึ่งในสาม นี่คือการเคลื่อนย้ายระยะไกลที่ยาวที่สุดที่รู้จักคุณต้องรู้ว่าแม้ว่าราชาปีศาจนกยูงจะออกไปทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถึงเมืองเคอรี่โดยปราศจาก teleport สักโหลหรือยี่สิบครั้งและเขาต้องพักผ่อนและฟื้นฟูพลังงานตรงกลาง teleport เพียงครั้งเดียวกินเวลาไปหนึ่งในสามของการเดินทางกลับซึ่งเกินความคาดหมายของคู่ต่อสู้ทั้งหมดโดยสิ้นเชิง เริ่มตามตำแหน่งที่กำหนดของถังซานพวกเขาร่วมกันฉีดพลังของเลือดของเผ่าสัตว์ประหลาดนกยูงเข้าไปในวงกลมเวทมนต์ทันใดนั้นรัศมีสีเงินทั้งหมดก็เบ่งบานทำให้ผู้คนรู้สึกร้อนรนรัศมีสีเงินเบ่งบานในอากาศและทะลุผ่านบาเรียที่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ในทันที แสงสีเงินพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจากโรงแรมเสือขาวและจู่ๆก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลยืนอยู่หน้ารูปปั้นขนาดใหญ่บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของศาลบรรพบุรุษโดยหลับตาลง ในขณะที่แสงสีเงินปะทุขึ้นในเมืองดวงตาของเขาเปิดขึ้นและจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ปล่อยออกมาภายนอกก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันเผยให้เห็นถึงรูปลักษณ์ที่เย็นชา เจอแล้วแต่ในชั่วพริบตาความเย็นบนใบหน้าของเขากลับกลายเป็นความตกตะลึงแสงสีเงินขนาดใหญ่แอวบวาบและหายไปในทันทีเขารู้สึกว่าสติสัมปชัญญะของเขาเสียไปในทันทีและจากนั้นก็มีบางอย่างแอวบไป แม้ว่าเขาจะเข้าใจทิศทางของอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจนแต่การเคลื่อนย้ายข้อมูลก็ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดและหายไปในทันใด เป็นไปได้อย่างไร teleport นี้ไกลแค่ไหนจากความเข้าใจของเขาที่มีต่อศัตรูเก่าของราชาปีศาจนกยูงราชาปีศาจนกยูงไม่สามารถมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายมวลสารเช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้าพวกเขาและพวกเขาก็เป็นเช่นนั้นพวกเขาหายตัวไปหนีจากระยะการรับรู้ของจิตสำนึกของเขาในทันที ลานของบรรพบุรุษทั้งหมดตื่นตระหนก และในชั่วพริบตาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในโรงแรมเสือขาว และรัศมีแห่งการสังหารก็ระเบิดออกทันที ครอบคลุมทั่วทั้งโรงแรมเพื่อให้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์หลายประการต่อไปนี้ถูกสะท้อนกลับในรัศมีการสังหารและไม่สามารถลึกลงไปได้ ดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเย็นเยือกในอากาศ และเขาใช้ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อสำรวจภายในโรงแรมเสือขาว และดวงตาของเขาดูแปลกตา เป็นอย่างไรบ้างเทเลพอร์ตนกยูงมีทักษะเช่นนี้เมื่อใด ในชั่วพริบตาร่างหลายตัวก็ปรากฏขึ้นใกล้เขา แต่ไม่ได้เข้าใกล้ จิ้งจอกสวรรค์สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ไม่รู้มันหายไปจากการเทเลพอร์ตดูเหมือนว่าจะเป็นวงเวทแต่มันถูกทำลายไปแล้ว เราขอดูหน่อยได้ไหม ไม่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตอบอย่างเด็ดขาด รัศมีอาฆาตของเขาระเบิดออกมาข่มขู่ทุกสิ่งรอบตัวเขา ร่างหนึ่งค่อยๆหายไปแต่ละคนมีความคิดของตัวเองไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาทั้งหมดต้องตกใจกับความผันผวนของพื้นที่อย่างรุนแรงก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นความผันผวนเชิงพื้นที่ที่แปลกประหลาดที่พวกเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน มีหลายอย่างที่ทุกคนตระหนักดีเช่นความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างเชื้อสายฟีนิกซ์คริสตัลและเผ่าปีศาจนกยูง นับตั้งแต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลกลายเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ เขาได้พยายามหาวิธีที่จะกำหนดเป้าหมายกลุ่มปีศาจนกยูงตลอดเวลา ปีศาจนกยูงตลอดเวลา และเขาก็ยิ่งมุ่งมั่นที่จะชนะเพื่อเมืองเคอรี่มากยิ่งขึ้น นี่อยู่ในสายตาของจักรพรรดิทั้งหมดและแม้กระทั่งการยอมจำนน ท้ายที่สุดมีเมืองหลักเพียงไม่กี่แห่งและเฉพาะในกรณีที่เจ้าของเมืองหลักเป็นจักรพรรดิเท่านั้นที่เขาจะไม่โลภ นี่คือกฎที่ไม่ได้พูด ราชาปีศาจนกยูงพาลูกสาวของเขาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งเกินความคาดหมายของมอนสเตอร์มากมาย การต่อสู้ครั้งแรกระหว่างราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่และจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลในเมืองเคอรี่ไม่สามารถปกปิดได้จากผู้ที่ห่วงใย ท้ายที่สุดอดีตจักรพรรดิอสูรนกยูงเป็นผู้ดำรงอยู่ซึ่งเชี่ยวชาญความลับของจักรวาล และความสามารถของเขาในการควบคุมคุณลักษณะเชิงพื้นที่ก็มีพลังมหาศาลเช่นกัน แม้แต่ราชสำนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งตระกูลมอนสเตอร์ตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่อยากเห็นกลุ่มที่มีอำนาจเช่นนี้ถูกทำลาย ดังนั้นคนที่แข็งแกร่งบางคนจึงเตือนราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลให้รออย่างอดทนและรอจนกว่านกยูงราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จะจากไปก่อนที่จะดำเนินการ ในขณะนั้นเผ่าอสูรนกยูงนั้นไม่สามารถต้านทานได้ตามธรรมชาติ แต่ไม่มีใครคิดว่าราชาปีศาจนกยูงซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและสามารถเผชิญกับความตายได้ทุกเมื่อ จะหาวิธีอื่นในการนำลูกสาวของเขาเข้าร่วมการแข่งขัน ทุกคนเข้าใจว่าเขากำลังแสดงต่อศาลบรรพบุรุษว่าเหมยกงจือเป็นผู้สืบทอดของเขา ทายาทนี้มีเลือดมนุษย์ด้วย บทที่ ห้าร้อยเก้า สิบสี่ สิ่งที่ทำให้ศาลบรรพบุรุษคาดไม่ถึงยิ่งขึ้นไปอีกก็คือราชานกยูงซึ่งเป็นลูกสาวที่ดูบอบบางคนนี้ ได้เอาชนะอุปสรรคและคลื่นทั้งหมดไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศและชนะการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศทั้งแบบเดี่ยวและแบบคู่ นี่เป็นครั้งแรกที่ศาลบรรพบุรุษได้จัดการแข่งขันแบบดับเบิลขึ้น เหมยกงจื่อยังเป็นแชมป์ดับเบิลแชมป์คนแรกซึ่งยากกว่าการคว้าแชมป์เพียงรายการเดียวเพราะไม่มีเวลาพักผ่อนตลอดการแข่งขัน ศัตรูจะต้องชนะต่อไปแม้ว่าจะมีปัญหาในเกมเดียวหรือการบาดเจ็บส่งผลต่อสถานะของเกมก็จะถูกกำจัด ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เหมยกงจื่อในที่สุดก็กลายเป็นแชมเปี้ยนอคู่ และกลายเป็นบุคคลแรกในรุ่นน้องของกอบอลิน เหมยกงจื่อมีพรสวรรค์เช่นนี้และสืบทอดหลิงความลับสวรรค์หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าผู้เฒ่าตระกูลอสูรนกยูงรุ่นต่อไปมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นตัวตนระดับจักรพรรดิอีกครั้ง ฉากนี้ที่ไม่อยากเห็นให้เป็นจริงมากที่สุดคือกลุ่มเผ่าฟีนิกซ์ นกยูงและฟีนิกซ์ที่แข่งขันกันเพื่อชิงตำแหน่งราชาแห่งนกมาหลายปี และในที่สุดสายเลือดฟีนิกซ์ก็ได้รับชัยชนะมีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่สองคนของเผ่าปีศาจฟีนิกซ์ พวกเขายินดีที่จะเห็นเผ่าปีศาจนกยูงฟื้นคืนชีพอีกครั้งได้อย่างไร ดังนั้นเร็วที่สุดเท่าที่เหมยกงจื่อชนะการแข่งขันชิงแชมป์ครั้งแรก ราชสำนักก็วุ่นวายอยู่แล้ว ในเรื่องนี้ศาลบรรพบุรุษเปิดกว้างที่จะปิดตาข้างหนึ่งและส่วนใหญ่กำลังเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลง แต่พวกเขาก็มีความคิดเช่นกัน พิธีมอบรางวัลสิ้นสุดลงการแข่งขันหลังการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น แต่ในขณะนั้นพ่อและลูกสาวของปีศาจนกยูงและคู่หูของเหมยกงจื่อก็หายตัวไปพร้อมกัน พวกเขาไม่ได้เลือกที่จะออกจากลานบ้านของบรรพบุรุษในครั้งแรก ซึ่งเกินความคาดหมายของคนส่วนใหญ่ ในยามราตรีการซูเปอร์เทเลพอร์ตที่เหล่ามหาอำนาจในราชสำนักทั้งหมดรู้สึกได้ปรากฏขึ้นในทันที ซึ่งทำให้ทุกคนตะลึงจนอ้าปากค้าง ความผันผวนเชิงพื้นที่ที่รุนแรงเช่นนี้การเคลื่อนย้ายทางไกลแบบใดที่ทำให้ราชาปีศาจนกยูงมีความสามารถเช่นนั้นการเคลื่อนย้ายมิติแบบทันทีนั้นบรรลุผลได้อย่างไรการผันผวนเชิงพื้นที่ที่มีระดับความรุนแรงสูงเช่นนี้ดูเหมือนว่ามีเพียงจักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถควบคุมได้ ดังนั้นมหาอำนาจชั้นนำมากมายจึงมาที่โรงแรมเสือขาวเพียงเพื่อดูเบาะแสที่ทิ้งไว้ที่นี่ อย่างไรก็ตามจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้เปล่งรัศมีอาฆาตไม่ยอมให้ผู้แข็งแกร่งเข้าใกล้ โรงแรมเสือขาวเองเป็นทรัพย์สินของเขา ด้วยเขาที่ดูแลไม่มีใครสามารถเข้าใกล้ได้เว้นแต่เขาจะหันหน้าสู้จักรพรรดิปีศาจเสือขาว พลังกระจายไปดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่สั่นไหว และในชั่วพริบตาต่อมาเขาก็มาถึงห้องที่ถังซานเคยอาศัยอยู่มาก่อน แม้ว่าบุคคลนั้นจะจากไปแล้วแต่ก็ยังมีความผันผวนเชิงพื้นที่ที่รุนแรงอย่างมากในห้อง และพื้นที่นั้นยังอยู่ในสภาพกึ่งบิดเบี้ยว ซึ่งกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆ มีรอยกระดำกระด่างอยู่บนพื้นพร้อมกับสิ่งของที่แตกหักจำนวนมาก มีอัญมณีโลหะและร่องรอยทางแยกที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจนไม่สามารถกู้คืนได้ วงกลมเวทมนต์มันคือวงเวทจริงเหรอจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเข้าใจทันที ราชาปีศาจนกยูงได้ teleport ออกไปอย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือจากพลังของวงกลมเวทมนต์ อย่างไรก็ตามเมื่อใดที่ราชาปีศาจนกยูงมีความสามารถดังกล่าว จะเห็นได้จากร่องรอยที่เหลือว่าวงกลมเวทมนต์นี้ซับซ้อนมาก แม้แต่ราชสำนักก็ยังไม่เข้าใจทักษะดังกล่าว จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกเงียบๆต่อการเปลี่ยนแปลงในองค์ประกอบของอวกาศและความแปลกประหลาดของความผันผวนของอวกาศ ดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อยอย่างครุ่นคิด เช่นเดียวกับที่ศาลบรรพบุรุษทำการเคลื่อนย้ายระยะไกลพิเศษ อีกด้านหนึ่งแสงสีเงินแวววาวก็ส่องประกายในถิ่นทุรกันดาร และในทันทีต่อมาร่างสามร่างก็ปรากฏขึ้นจากอากาศบางเบาและตกลงมาอย่างเงียบๆราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้ปลดปล่อยพลังแห่งอวกาศครอบคลุมถังซานและเหมยกงจือ ความตื่นเต้นบนใบหน้าของเขายากที่จะซ่อน เป็นเพราะว่าเขาเป็นผู้ควบคุมอวกาศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ซึ่งความรู้สึกของเขานั้นลึกซึ้งที่สุด ในระหว่างการ teleport ในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน นั่นคือกระบวนการถ่ายโอนที่ยอดเยี่ยมที่รวมเข้ากับพื้นที่โดยตรงและในสถานะขององค์การพับของพื้นที่ แทนที่จะบังคับควบคุมพื้นที่โดยอาศัยการเพาะปลูก ความรู้สึกกขององค์การรวมเข้ากับพื้นที่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนความรู้สึกนี้น่าทึ่งจริงๆและเขายังเข้าใจอย่างชัดเจน หลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่เป็นครั้งแรกในใจของเขาที่เขาต้องการมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น หากคุณสามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ได้บ่อยครั้ง บางทีคุณอาจแตะขีดจำกัดนั้นในอนาคตอันใกล้ หากคุณเข้าสู่จักรพรรดิด้วยช่องว่างและบรรลุตำแหน่งของจักรพรรดิคุณจะเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ในเวลานั้นฟีนิกซ์คริสตัลคนนั้นจะคุกคามเขาได้อย่างไร อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะคิดอะไรมันเป็นเพียงความคิดและเขารู้ดีว่าเขาจะไม่รอดแหล่งที่มาขององค์การเผาไม่ได้ทำลายแก่นจิตวิญญาณของเขา รากของสายเลือดของเขาก็ถูกทำลายไปด้วย และแหล่งที่มาของชีวิตของเขาได้ผ่านพ้นไปอย่างต่อเนื่อง เขาหันไปมองลูกสาวด้วยแววตาอิจฉาเล็กๆน้อยๆหากเขามีผู้ปกครองอย่างชูร่าได้ ทำไมเขาถึงอยู่ในสภาพนี้และเขาอาจสะสมเงินจำนวนมากและมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ท่านเจ้าเมืองเราต้องรีบไป teleport และกลับไปที่เมืองเคอรี่โดยเร็วที่สุด เสียงของถังซานปลุกราชาปีศาจนกยูง ตกลงฉันจะฟื้นตัวเล็กน้อยและเราจะเริ่ม teleport อีกครั้ง ราชาปีศาจนกยูงกล่าวไม่มีทางที่จะตั้งค่า array teleport ได้อีก มันจะใช้เวลานานเกินไปผู้คนจากศาลบรรพบุรุษอาจรีบเร่ง แต่ปีศาจนกยูงราชาสามารถวับด้วยพลังของเขาเอง แม้ว่าระยะทางจะสั้นแต่ก็เร็วกว่าการบินเสมอ เหมยกงจือมองไปที่ถังซานเห็นความจริงจังในดวงตาของเขาและนึกถึงสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ หัวใจของเขาก็แน่นขึ้น พี่ชายสบายดีไหมหรือฉันขอใช้หลิงอิ่งของฉันสัมผัสความเปลี่ยนแปลงในความลับสวรรค์ของคุณได้ไหม นายน้อยเมยอกล่าว ไม่ ถังซานปฏิเสธทันทีโดยไม่ลังเลเขาจะไม่ยอมให้เหมยกงจือใช้อาถรรพ์ของท้องฟ้าเพื่อสอดแนมบนท้องฟ้า จะเกิดอะไรขึ้นกับฟันเฟืองแม้ว่าเขาอดีตราชาเทพรุ่นก่อนก็ยังไม่สามารถพูดได้อย่างแน่นอน เมื่อมีปัญหาร้ายแรงปัญหาก็จะใหญ่ขึ้นเขาใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาความลับของเขา และเขาจะไม่มีวันปล่อยให้เธอเสี่ยง ราชาปีศาจนกยูงสงบและในขณะที่ฟื้นฟูพลังงานที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ เขาก็รู้สึกถึงทิศทางที่นี่อย่างเงียบๆด้วยการสังเกตดวงดาวเขาสามารถยืนยันโดยพื้นฐานว่าตอนนี้พวกมันอยู่ที่ไหน และในขณะเดียวกันก็ระบุทิศทางขององค์การเคลื่อนย้ายครั้งต่อไป ครึ่งชั่วโมงต่อมาราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็ส่งเสียงเชียร์และพูดอย่างเคร่งขรึม เตรียมตัวให้พร้อมเราจะออกเดินทางอีกครั้ง การเทเลพอร์ตระยะไกลพิเศษครั้งก่อนยังคงทำให้เขาเหนื่อย และแม้แต่ความเร็วของชีวิตก็เร่งขึ้น แต่เวลานี้ฉันดูแลมันไม่ได้มาก ฉันจะกลับไปที่เมืองเคอรี่ก่อนเหมยกงจือคว้าแชมป์ดับเบิลแชมป์ซึ่งเพียงพอแล้วที่จะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นในเมือง เขาต้องพาพวกเขากลับมาเพื่อยืนยันอย่างสมบูรณ์ว่าเหมยกงจือเป็นปรมาจารย์รุ่นใหม่และดำเนินการตามแผนต่อไป ปีกสีขาวเงินขนาดใหญ่ยื่นออกมาจากด้านหลังของราชาปีศาจนกยูงและขนนกและขนนกก็โผล่ออกมา แสงสีเงินส่องลงมาและองค์ประกอบอวกาศที่อุดมสมบูรณ์ล้อมรอบทั้งสามและช่องอวกาศถูกบังคับภายใต้การเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบอวกาศ กระจายและแผ่ออกไปในระยะไกล แสงสีเงินส่องประกายในดวงตาของราชาปีศาจนกยูงและเขากำลังจะเริ่มต้นการเคลื่อนย้ายมวลสารและพาทั้งสองไปต่อบทที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า การไล่ตามราชาแห่งราตรีนิรันดร์ อย่างไรก็ตามในขณะนั้นจู่ๆก็มีเสียงทุ้มลึกดังขึ้นว่า หยุดที่นี่กันเถอะ บริเวณโดยรอบก็มืดลงและแม้แต่องค์ประกอบอวกาศที่แต่เดิมเต็มไปด้วยแสงสีเงินที่งดงามก็ตายอย่างเงียบๆในขณะนี้แสงสว่างของดวงดาวและดวงจันทร์ที่อยู่รายรอบหายไปและความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดดูเหมือนจะกลืนกินพวกเขาทั้งสามและความมืดก็ปกคลุมทุกสิ่งรอบตัวพวกเขา ดวงตาของราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ถังซานและเหมยกงจือหดตัวเกือบพร้อมกันและพลังกดขี่มหาศาลก็มาจากทุกทิศทุกทางน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งและทำให้หัวใจของพวกเขาจมลงสู่ก้นหุบเขาในทันที ราชาแห่งราตรีนิรันดร์จักรพรรดิปีศาจทมิฬราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่เคยคิดเลยว่าพวกมันได้ว้าไปยังที่ห่างไกลจนยังมีศัตรูไล่ตามพวกมันอยู่สิ่งที่ไม่คาดคิดยิ่งกว่านั้นก็คือไม่ใช่ศัตรูเก่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลแต่เป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งปีศาจทมิฬ เทียบกับจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลที่อันดับเก้าไม่ต้องสงสัยเลยว่าจักรพรรดิมังกรทมิฬลำดับที่หกน่ากลัวกว่าจักรพรรดิหัวโบราณความแข็งแกร่งหรือประสบการณ์ยังห่างไกลจากจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลเหนือกว่ายิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วผู้ที่ถูกเรียกว่าราชาแห่งนิรันดร์ต่อสู้ในตอนกลางคืนแม้แต่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขาก็อาจไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่สูดหายใจเข้าลึกๆและพูดอย่างเคร่งขรึมแต่จักรพรรดิทมิฬฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงขวางทางฉัน เสียงของจักรพรรดิปีศาจทมิฬมาจากทุกทิศทุกทางคุณยังต้องการถามคำถามนี้กับฉันไหมลูกสาวของคุณตัดอนาคตของผู้สืบทอดที่ดีที่สุดของฉันและมรดกของราชาปีศาจทมิฬรุ่นต่อไปใช่ไหมฉันคอวรมาหาคุณไหมคุณจะพินาศในคืนนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการมาถึงของจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่นั้นเป็นเพราะเมนเตเตถูกกำจัดโดยถังซานและเหมยกงจือ ฝ่าบาทโปรดรอสักครู่ราชาปีศาจนกยูงพูดเสียงดังข้าไม่รู้ว่าจะถามฝ่าบาทได้หรือไม่ท่านตามเราทันได้อย่างไรข้าพเจ้าถามตัวเองว่าด้วยระยะทางเช่นนี้ยากที่แม้แต่จักรพรรดิจะตามทันเร็วขนาดนี้ขึ้นมาเถอะเว้นแต่เจ้าจะรู้จุดหมายปลายทางของเราแล้ว คุณไม่รู้หรอกว่าทำไมมันเป็นเพราะคุณไม่รู้จักจักรพรรดิจักรพรรดิปีศาจทมิฬพูดอย่างเฉยเมยจักรพรรดิทุกคนมีขอบเขตความเชี่ยวชาญของตัวเองและความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของคุณคือคุณไม่ควรเลือกที่จะจากไปในที่มืด คืนที่มืดมิดเป็นโดเมนของฉันและในคืนที่มืดมิดแสงสว่างที่คุณนำติดตัวไปด้วยเมื่อคุณจากไปนั้นเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดฉันไม่ได้ขยับคุณพาฉันมาที่นี่คุณส่องสว่างในยามค่ำคืนเหลือเงาและพาฉันมาที่นี่อย่างเป็นธรรมชาติ คุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาที่นี่ด้วยระดับการฝึกฝนของคุณแม้แต่ขนนกสวรรค์ก็พาคุณออกไปจากที่นี่ไม่ได้ตราบใดที่คุณยังคงอยู่ในคืนที่มืดมิดแม้ว่าคุณจะอยู่ในระดับจักรพรรดิก็ตามคุณจะไม่สามารถหนีจากฝ่ามือของฉันได้ อัญประกาศคู่ค่ำคืนที่มืดมิดกำลังตามล่าจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ได้ควบคุมความมืดมิดเพียงใดในค่ำคืนอันมืดมิด ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆและหัวใจของเขาก็จมลงสู่ก้นบึ้งด้วยจักรพรรดิทมิฬมันอาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะหลบหนีในวันนี้แม้แต่ในเมืองเคอรี่ด้วยความช่วยเหลือจากพลังของเมืองเคอรี่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะต่อต้านสิ่งนี้ และในขณะนี้เขาก็เห็นว่าถังซานมาหาเหมยกงจือและปิดกั้นเธอไว้ข้างหลังเขา กลางคืนโดยรอบมืดลงความรู้สึกกดขี่อันยิ่งใหญ่มาจากทุกทิศทุกทางและองค์ประกอบความมืดหนาทึบบีบเข้าด้านในบีบอัดพื้นที่ที่ควบคุมโดยราชาปีศาจนกยูงและองค์ประกอบในอวกาศก็หายไปอย่างรวดเร็วในกระบวนการขององค์การกดขี่ นี่มันกำลังพังทลายอย่างแน่นอนแม้ว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่จะเผชิญหน้ากับราชาปีศาจทมิฬ ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในยามรุ่งโรจน์มันจะถูกทำลายลงเท่านั้นยิ่งกว่านั้นราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว แอละมันก็ยังเป็นเวลากลางคืนจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่มีความช่วยเหลืออย่างมาก ถังซานมองไปที่ราชาปีศาจนกยูงและพูดอย่างเคร่งขรึม คุณพร้อมที่จะ teleport ฉันจะฝ่าข้ามคืนต่อมาและคุณจะพาเราไป teleport ราชาปีศาจนกยูงตกตะลึงแม้ว่าจะเป็นเขามันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะฝ่าความมืดมิดแห่งความเงียบงันออกไปได้ ไม่ว่าถังซานจะน่าทึ่งขนาดไหนต่อให้เขาไม่ใช่พระเจ้าก็ตามเขาจะทำได้ยังไง จากนั้นเขาก็เห็นแสงวาบในมือของถังซานราวกับว่ามีรายการพิเศษ จากนั้นยกมือขึ้นและโยนสิ่งของนั้นขึ้นไปบนท้องฟ้า มันเป็นดาบขนาดเล็กมันดูเล็กมากและทั้งตัวก็ไม่แสดงแสงมากนักแต่เมื่อดาบเล็กนี้ปรากฏขึ้นแสงดาบที่น่าตกใจก็ปรากฏขึ้นแอและมันแสดงให้เห็นคมของมัน ขอบคมที่จู่ๆก็โผล่มาตัดผ่านท้องฟ้าราวกับจะแยกโลกทั้งใบ พบกับพายุและเติบโตขึ้นในทันที สัญลักษณ์ของวังดาบ เสียงของจักรพรรดิทมิฬดังขึ้น คุณคิดว่าวังดาบจะทำเพื่อคุณ เมื่อจักรพรรดิอสูรทมิฬพูดประชดประชัน ทันใดนั้นเสียงที่ค่อนข้างต่ำก็ดังขึ้น ปีศาจทมิฬการรังแกผู้น้อยไม่ใช่สิ่งที่จักรพรรดิทำ ในชั่วพริบตาแสงดาบที่แหลมคมแต่เดิมพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและตัดผ่านท้องฟ้าในทันใด ในคืนที่มืดมิดรอยร้าวก็ถูกเปิดออก วังดาบอยากเป็นศัตรูกับฉันไหม เสียงของจักรพรรดิปีศาจทมิฬดังขึ้น การใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่น่าตกใจของดาบเล่มนี้ แสงสีเงินกระพริบและราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็วาบไปกับถังซานและเหมยกงจื่อในทันที ร่างที่มีแสงสีม่วงทั่วร่างค่อยๆโผล่ออกมามือขวาของเขาถูกยกขึ้นและมีดาบขนาดเล็กประกบอยู่ระหว่างนิ้วชี้และนิ้วกลาง ใบหน้าของเขามืดมนมากและถึงกับต้องหลีกเลี่ยงคมดาบนั้น แม้ว่าจักรพรรดิอสูรดาบเซียนจะอยู่ข้างหลังเขา แต่ความแข็งแกร่งของเขาไม่สามารถวัดได้จากอันดับง่ายๆ เป็นเพียงว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายถึงใช้โทเค็นเพื่อฟันตัวเองด้วยดาบสำหรับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ศาลเจ้าบรรพบุรุษ วังนักบุญดาบ จักรพรรดิอสูรกระบี่เซียนกระบี่ค่อยๆดึงมือขวาของเขาออกและดูเหมือนว่าจะมีแสงวาบเย็นเยือกสองดวงในดวงตาที่เปิดขึ้นอย่างช้าๆ ถ้าคุณสามารถอยู่รอดได้จงเป็นผู้นำ สิ่งที่จักรพรรดิอสูรทมิฬมหาราชไม่เข้าใจก็ทำให้เกิดพายุในหัวใจของเหมยกงจือ ในขณะที่แสงดาบที่ทำลายท้องฟ้าเพิ่มขึ้น ในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าทำไมถังซานกล่าวก่อนหน้านี้ว่ามิตรภาพระหว่างวังดาบและจักรพรรดิมีความสำคัญมากกว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองอย่าง แต่เธอไม่ได้คาดหวังได้รับการยืนยันอย่างรวดเร็ว เธอและถังซานมีทั้งหมดสี่โทเค็นของจักรพรรดิแห่งดาบอย่างน้อยเธอก็คิดอย่างนั้น หากจักรพรรดิอสูรดาบเซียนเต็มใจที่จะใช้การเชื่อมต่อระหว่างโทเค็นเพื่อสร้างสี่นัดสำหรับพวกเขา มันก็คุ้มค่ากว่าสิ่งประดิษฐ์ทั้งสองอย่างแน่นอน แม้ว่าตอนนี้พวกเขามีสิ่งประดิษฐ์สิบชิ้นอยู่ในมือ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ แต่จักรพรรดิอสูรดาบเซียนผู้ยิ่งใหญ่สามารถหยุดพวกเขาได้ แสงสีเงินวูบวาบและเมื่อพวกเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง พวกเขาก็อยู่ที่อื่นแล้วการ teleport ดำเนินไปอย่างเร่งรีบ ระยะ teleport ของราชาปีศาจนกยูงนั้นอยู่ไม่ไกลนัก แต่ถึงกระนั้นก็ยังอยู่ห่างออกไปหนึ่งหมื่นเมตร ข้าจะกลับมาเร็วๆนี้พร้อมที่จะ teleport อีกครั้ง ถังซานรับโทเค็นจักรพรรดิอสูรดาบนักบุญผู้ยิ่งใหญ่เหมยกงจื่อมอบให้ นี่เป็นความเข้าใจโดยปริยายหลังจากคิดเกี่ยวกับเจตนาของถังซานแล้ว เหมยกงจื่อก็หยิบเหรียญของจักรพรรดิอสูรแห่งดาบและส่งมอบให้ถังซานหลังจากการ teleport ถังซานมองไปในระยะไกลอย่างสงบในคืนที่มืดมิดความเร็วขององค์การไล่ล่าของจักรพรรดิอสูรทมิฬเร็วเกินไป หากพวกเขา teleport ออกไปพวกเขาก็จะยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในคืนที่มืดมิดและดูเหมือนไม่เด่นชัด ร่องรอยคือพิกัดเงาของราชาอสูรดำ ดาบเล่มเล็กในมือของถังซานบินออกไปโดยไม่ลังเล และแสงดาบที่ทำลายท้องฟ้าก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ก่อนค่ำมืดแสงดาบขนาดใหญ่ได้ตัดผ่านช่องว่างไปแล้ว มือใหญ่ที่ควบแน่นจากความมืดคว้าแสงดาบมาโดยตรง และเสียงอันเยือกเย็นของจักรพรรดิอสูรทมิฬก็ดังก้องอยู่บนท้องฟ้า ฉันอยากเห็นคุณปล่อยให้เขายิงให้คุณสักสองสามนัด